เฮ้ย ได้ Mazda 3ไมล์น้อยมาอีกแล้วดูตัวรถก่อนนี่ ดู book service เลย เพิ่งเข้าศูนย์มา 17,000 โลล่าสุดสดๆ ร้อนๆ เมื่อเดือนหนึ่งที่ผ่านมานี้เองนี่ครับ มาดูตัวรถกันคันนี้ตัวรถปี 2020 สีเทาแลมโบสวยๆ แบบนี้ และเป็นตัวท็อปสุด SP ด้วยออปชั่นนี่เต็มครับกล้องรอบคันลำโพง Bose blind spot โอ้โห มีครบ ดู body รถก่อนเลย อันดับแรก หัวน็อตต้องไม่มีแกะไม่มีขยับแบบนี้นะครับ บ่งบอกว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาก ระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ ออกรถไปสบายใจได้ครับ เพราะเรามี warranty ผ่านศูนย์มาสด้าเพิ่มเติมให้ ออกรถไปจะได้แบบว่าเฮ้ยมั่นใจได้เลยว่ามี warranty จากมาสด้าให้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูตัวรถกันต่อ นี่ลงล้อแม็กมาใหม่เป็นขอบ 19 แม็กโมโมแม็กตัวนี้นะเบิกใหม่ชุดละ 40,000 กว่านะ ไม่น่าเชื่อว่าแพงกว่าเวกอีกอะทุกคน มาดูตัวรถกันต่อครับกุญแจระบบ keyless blind spot เตือนมุมอับมีหูกระจกดำแบบนี้กล้องรอบคันและดูภายในไอ้ยา เลขไมล์มันจะเท่าไหร่นะล้อลองพิจารณาจากภายในกันไปก่อน เก็บ book service ก่อนดูโครงสร้างครับ นี่เม็ดอาร์คชัดเจนเดิมๆทุกจุดแบบนี้ โอ้โห นี่แหละนี่แหละ รถไมล์น้อย Mazda 3ค่าตัวก็เท่าไหร่ดีหลายคนลุ้นอะดูก่อนเบาะหลังเป็นไง โอ้โห มันไม่ค่อยได้ใช้นะเบาะหลังนี่น่าจะไม่มีใครนั่งเลย เพราะมันกริบมากอะโครงสร้างครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้บ่งบอกว่ารถไม่เคยชนหนักนะครับ มั่นใจได้เลยเนาะถัดไปดูรถด้านท้ายเซ็นเซอร์ถอยมีให้กล้องถอยมีให้อยู่แล้วครับเปิดท้ายขึ้นมาที่กั้นสัมภาระมีนี่หัวน้ำฝาท้ายเดิมๆนี่ครับซอกซ้าย ซอกขวาเดิมสนิทแบบนี้เฮ้ยเห็นว่าเขาติดฟิล์มกันรอยมาด้วยอ่ะเออว่าเฮ้ยเนี่ยเพิ่งเห็นทุกคนเห็นปะติดฟิล์มกันรอยมารอบคันโอ้โหไงล่ะรักรถจัดเลยอ่ะในส่วนของอุปกรณ์ยางอะไหล่ครับขอเช็คหน่อยนี่อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบเลยยางอะไหล่ไม่เคยใช้อ่ะดูดินี่แหละบ่งบอกว่ารถไมล์น้อยเนี่ยยางอะไหล่ไม่เคยใช้ครับนี่ขนาดยังไม่ได้ดูเลขไมล์แล้วเราดูตัวรถรอบคันแบบนี้เรารู้เลยว่าเฮ้ยคันนี้มันต้องไมล์น้อยแน่ๆเลยนะครับในราคาค่าตัวเท่าไหร่รู้ไหมคันนี้จับต้องได้ง่าย 699,000 บาท ฟรีดาวน์เฉลี่ยผ่อนเดือนละ 12,000 เท่านั้นเอง มาดูกันต่อจะได้ดูเลขไมล์ไปพร้อมกันทุกคนนี่โครงสร้างเห็นไหมรอยคีบจากโรงงานอยู่คือมั่นใจได้เลย รถไม่เคยชนหนักมาถ้ารถชนหนักมาจากฝั่งนี้อย่างนี้นะคือโครงสร้างต้องไม่เหมือนเดิมแล้วรอยเม็ดอาร์คจะไม่เหมือนเดิมแล้วทุกคนขออนุญาตขึ้นนั่งเลยครับโอ้โหพวงมาลัย paddle shift มีเรียกได้ว่า Adaptive Cruise Control ให้นะครับแล้วดูเลขไมล์ 18,000 กิโลเองทุกคนเห็นชัดปะ 18,000 โล ไมล์น้อยมาก โอ้โห กิฟเลยอ่ะเนี่ยแหละรถไมล์น้อยทุกคน รถปี 2020 แต่วิ่ง 18,000 โล เอาเป็นว่าใครอยากได้นะครับสำหรับ Mazda 3 ตัวนี้แล้วก็รีบเลยครับจิ้มรูปรับโปรไฟล์โทรหาพวกเราทักหาพวกเราได้เลยอย่างที่บอกแหละ มือ 2 ใครไม่ต้องสนหรอก เพราะมันคือมือหนึ่งของเราครับ เราจะทำรถมือ 2